สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะต่อเนื่องจากที่เราทำการติดตั้ง MySQL Server Version 5.7.17 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีแอปพลิเคชันอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะติดเข้ามาอยู่ในตัวชุดติดตั้งก็คือ MySQL Workbench ตัว MySQL Workbench ตัวนี้นะครับผม มันก็คือตัวที่ช่วยในการจัดการและออกแบบฐานข้อมูล MySQL โดยเฉพาะ ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบ GUI หรือ Graphic User Interface ก็จะช่วยให้เราสามารถใช้งานทำงานร่วมกันกับฐานข้อมูล MySQL ได้อย่างง่ายดายสะดวกสบาย และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในสายงานของ Windows Application ที่เขียนโปรแกรมด้วย Visual Basic .NET หรือ C# จำเป็นที่จะต้องใช้งานตัวนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับ มาดูในส่วนของ MySQL Connection เนี่ย ตอนนี้ผมจะมี Connection อยู่แค่ตัวเดียวก็คือภายใต้ชื่อ MySQL 57 ตามเวอร์ชันมัน จะล็อกอินภายใต้ root หรือผู้ดูแลสูงสุดเป็น Super User แล้วก็เป็น localhost ก็คือตัวมันเองนะครับ ผ่าน Port 3306อ้าวคลิกเข้าไปเลยนะครับ อันดับแรกที่เราต้องทำก็คือทำการสร้าง schema หรือ Database หรือฐานข้อมูลให้มันซะก่อน มาดูในส่วนของ Navigator เลื่อนลงมาทางด้านล่างนะครับ ก็จะมีคำว่า schema หาพื้นที่ว่างๆ คลิกเมาส์ขวาหนึ่งทีเลือก create schema หรือสร้าง database หรือฐานข้อมูล จากนั้นกำหนดชื่อให้มันของผมเป็นตัวอย่างก็คือ payroll ฐานข้อมูลพนักงานแล้วก็เงินเดือน ส่วน collation นี่ก็เลือกตัว server default ไปเลย แล้วก็คลิกที่ apply มันก็จะขึ้นสคริปต์ให้เราเห็นว่าจะสร้างฐานข้อมูลที่ชื่อ payroll คลิกที่ปุ่ม apply ก็จะแสดงสถานะออกมาไม่มีปัญหาอะไรก็คลิกที่ปุ่ม finish จบออกไป กลับมาดูในส่วนของ schema อีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะเพิ่มส่วนของ schema ตัวใหม่หรือ database ตัวใหม่ที่ชื่อ payroll ออกมา แต่ภายในตัว payroll ตัวนี้จะยังไม่มีอะไรอยู่ภายใน เราต้องใช้คำสั่งในการ create table และตารางข้อมูล field ข้อมูลต่างๆเข้ามา โอเค มันจะยุ่งยาก ผมจะมีขั้นตอนทางลัด ก็คือให้ใช้การรันสคริปต์นะครับ สคริปต์ของตัว SQL นะครับผมหรือ SQL นั่นแหละนะครับ มาที่เมนูไฟล์เลือก run SQL script ซึ่งผมได้เตรียมสคริปต์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของ payroll เอาคลิกเลือกมา จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open ลักษณะหน้าตาของสคริปต์มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ รายละเอียดก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับผม จากนั้นมาดูที่ในส่วนของ default schema name ก็คือเราจะดึงสคริปต์ตัวนี้มาใส่ที่ database ตัวไหน ซึ่งก็คือตัวที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ payroll ต้องระมัดระวังในจุดนี้อย่างมากนะครับ ถ้าคุณหาในการ import ลักษณะนี้เข้ามาเนี่ย มันจะทับข้อมูลทั้งหมดทิ้งเลยนะครับ ผมจะเริ่มใหม่แล้วต้องระวังไม่ให้ไปทับตัว database ตัวอื่นของเขานะครับ ผมต้องระวังให้ดีๆด้วย จากนั้นมาเลือกที่ default character set ให้เป็น UTF-8 เพื่อให้รองรับภาษาไทยได้ คลิกที่ปุ่ม run จากนั้นก็แจ้งสถานะออกมาก็ไม่มีปัญหาอะไร คลิกที่ปุ่ม close เพื่อปิดหน้าจอมันออกไป จากนั้นมาดูในส่วน schema อีกครั้งหนึ่งหาพื้นที่ว่างๆ คลิกเมาส์ขวาหนึ่งทีเลือก refresh all มันก็จะแสดงข้อมูลนะครับ หรือรายละเอียดต่างๆ ในตัวฐานข้อมูลที่ชื่อ payroll ในตัวอย่างของผมจะมีตารางหรือว่า table อยู่ทั้งหมด 4 ชุดนะครับผมจะลองเลือกมาสักชุด มาดูในส่วนของ TBL Employee ก็คือข้อมูลพนักงานนะคลิกเมาส์ซ้าย 1 ครั้ง คลิกเมาส์ขวา 1 รอบ เลือก select rows limit 1000 มันก็จะแสดงข้อมูลตัวอย่างที่ผมทำเอาไว้ออกมาให้ดูนะฮะทั้งหมด 16 รายการ ส่วนทางด้านบนนี่ก็คือในส่วนของ Query เราสามารถที่จะทำการ execute มันด้วยการคลิกที่รูปสายฟ้าคลิกหนึ่งครั้งเลยครับผม มันก็จะ execute คำสั่งใหม่ หรือเราอาจจะเปลี่ยนคำสั่งของ query ใหม่อ่ะเช่นยกตัวอย่างผมเคาะ space bar อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ ต้องอธิบายก่อน ผมจะจัดเรียงข้อมูลใน field ที่ชื่อว่า full name ใหม่ให้เรียงจากตัวอักษรจากน้อยไปหามาก โอเคครับ มันก็คือ order นั่นแหละ โอเคครับ เคาะ space bar เว้นวรรค พิมพ์ว่า O มันก็เป็น order by คือจัดเรียงกดแท็บไปเลยครับผม จัดเรียงด้วยราย field ที่ชื่อว่า full name กด FU ขึ้นมาปั๊บ มันก็ขึ้นมาอย่างนี้ เราก็กดแท็บไปเลย จากนั้นก็สั่งให้ execute ใหม่นะครับ คลิกที่รูปสายฟ้าตัวนี้ มันก็จัดเรียงตัวอักษรจากน้อยไปหามากให้เราเห็น โอเคนะครับ เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับในการใช้งาน query ของตัว MySQL Workbench หรือในกรณีที่เราต้องการจะเพิ่มเติมแก้ไขหรือลบ field ข้อมูล field ข้อมูลก็คือในส่วนของ header เช่น employee PK ก็คือ primary key employee ID ก็คือ identifier นะครับสอง field นี้ผมแยกออกจากกันนะครับ หรือจะ field อื่นก็แล้วแต่เราจะทำการแก้ไขมัน ให้มาเลือกที่ตารางข้อมูลที่เราต้องการก็คือ TBL employee คลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งรอบ คลิกเมาส์ขวาหนึ่งครั้ง เลือก alter table มันก็แสดง field ข้อมูลต่างๆ ออกมาให้เราเห็นพร้อมกับ data type คือชนิดของข้อมูล เราจะแก้ไขตัวไหนก็ทำไปนะจะลบตัวไหนทิ้งก็ได้เลย แต่ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในโครงสร้างของตัว table หรือตารางข้อมูล ให้คลิกที่ปุ่ม apply นะครับ แต่ถ้าเราไปแก้ไขมันแต่ต้องการยกเลิกไม่เอาแล้วก็คลิกที่ปุ่ม revert ก็เป็นการปรับแต่งนะครับของ field ข้อมูลในตาราง TBL Employee นี่เป็นการใช้งานเบื้องต้นเฉยๆนะครับ หลังจากนี้ไปผมก็จะทำการทดสอบด้วยโค้ด Visual Basic .NET ในการเชื่อมต่อเข้ามายังตัว MySQL Server เป็นลำดับถัดไป สวัสดีครับผม